นี้มาเดินแบบคู่เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีนะคะ ก็นานๆแบบมาทำงานด้วยกัน แล้วก็สนุกดีค่ะ ก็เสียวกระโปรงแบบจะเหยียบกันนะคะ ก็ซ้อมกันสัก2-3เที่ยวก็โอเคค่ะมีตื่นเต้นนิด
เห็นมีซีน
ซ้อมมาจากที่บ้านหรือว่าไงฮะ
หน่อย
อ่า
ไม่ค่ะซ้อมหน้างานนี้เลยค่ะมาซ้อมสัก2-3เที่ยวแล้วก็ลุยเลยค่ะ
เห็นมีซีนหวานจุ๊บจูบมืออะไรด้วยเขินไหมคะพี่นัท
มันก็ไม่รู้ไม่ได้เขินมากนะ แค่แบบว่าลุ้นเฉยๆลุ้นเพราะว่ากระโปรงยาวค่ะวันนี้แล้วก็แบบว่ากลัวเหยียบกระโปรงกันไงแล้วถ้าเหยียบไปแล้วหน้าทิ่มจะยังไงก็ห่วงแค่นี้ค่ะอย่างอื่นก็โอเค
แล้วอย่างวันนี้ออกงานคู่กันทำไมไม่สัมภาษณ์คู่กันหน่อยล่ะครับพี่
ก็จริงๆวันนี้คุณน้ามีงานต่อนะคะ มีธุระคุยกับผู้ใหญ่แล้วก็ดีลกันไว้ล่วงหน้าแล้วว่าแบบจะต้องรีบไปเพราะจริงๆต้องไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่งค่ะก็เลทไปนิดนึงไม่เป็นไรก็โอเคค่ะก็สัมภาษณ์คนเดียวก็ได้ไม่เป็นไร
กลัวคนจะมองว่าแบบว่ามันดูแบบแปลกๆหรือมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าพี่นัท
ค่ะ ไม่เห็นแปลกเลยก็เดี๋ยวถามนะเดี๋ยวนั้นก็ตอบได้ยินดีค่ะตอบได้ทุกอย่างค่ะ
ค่ะพี่นัทค่ะเห็นว่ามีข่าวว่าพี่นัทกำลังแบบเหมือนมีข่าวดีเรื่องน้องอันนี้จริงไม่จริงยังไงอะคะพี่นัท
จริงเหรอสาธุ
อ่า
<laughs> ยังไม่ทราบเลยค่ะยังไม่รู้ตอนนี้ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติก็เริ่มทานยาจีนแล้วนะอย่างที่เคยบอกไปก็ไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็ทานยาจีนก็ทานมา 2-3 เดือนแล้วค่ะเข้าเดือนที่3ละ ก็ลองดูแต่ว่าไปตรวจมาล่าสุดก็ดีนะคะหมายถึงว่าแบบ ระบบภายในเราดีขึ้นค่ะ
ยังไม่ได้มีลุ้นว่าจะมีอะไรตอนนี้ใช่ไหมคะ
ก็รอเดือนหน้า
อ่า
อ๋อคือเดือนหน้ากำหนดตรวจหรือว่าไงครับพี่
<laughs> รอตรวจใช่ค่ะแค่รอเฉยๆนะยังไม่รู้นะ
อ่า
มันมี
แต่มันมีแววหรืออะไรน่าสงสัยไหมครับว่าน้องจะมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเดี๋ยวก่อนนะไข่เพิ่งตกไปเมื่อ3 วันนี้แล้ว
อ๋อ
<laughs> รออีกนิดนึงรออีกนิดนึงค่ะ
แต่เรา
ยังไม่อยากพูดมากเลยกลัว
พี่นัทมีเคสอะไรไหมคะ
<laughs> ค่ะ ก็ยังไม่ค่อยอยากจะแบบพูดเยอะนะคะเพราะว่าแบบเราก็ไม่รู้นะคะเราก็แบบลุ้นๆไปแบบเบาๆตอนแรกก็ลุ้นเยอะแต่ตอนนี้เริ่มชิลๆแล้วไม่ค่อยอยากจะแบบไปโฟกัสมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพลินๆเพราะว่าเดี๋ยวเดือนนี้ก็เดี๋ยวจะไปต่างประเทศไปพักผ่อนกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือใช้พี่ธรรมชาติอยู่ใช่ไหม
ธรรมชาติค่ะก็ทำ IVF ไปครั้งหนึ่งแล้วไม่ติดนะคะก็คิดว่าเดี๋ยวลองดูอีกสักทีหนึ่งไหมแล้วก็ทานยาจีนที่บอกอะค่ะช่วยเสริมไป
คือว่ายาจีนก็พอเห็นผลบ้างว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้นสมบูรณ์ขึ้นเลย
ก็แข็งแรงนะคะตอนไปตรวจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบว่าแล้วก็เป็นอัลตราซาวด์ก็โอเคคือระบบข้างในภายในเราดีขึ้นนะคะ
พี่นัททานยาฟินไหวไหมคะ3 เดือน
ก็ต้องไหวจริงๆคุณหมอบอกทานหลายเดือนนะถึงแม้ว่าจะแบบสมมุติถ้าเกิดโชคดีตั้งครรภ์ก็ต้องทานไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะคลอดเลยอะค่ะ
มันขมมันอะไรไหมครับพี่
ผมค่ะแล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดแมตช์ไหนที่เกิดว่าทานยากๆหรือแบบมันมีกลิ่นแรงๆเขาก็จะเติมยาให้มันช่วยแบบให้หวานๆอมหวานขึ้นมานิดนึงค่ะ
แต่เราก็ทนได้นะครับ
ทานได้
ที่จะไปต่างประเทศนี่ไปประเทศอะไรคะพี่
ว่าจะไปญี่ปุ่นค่ะ
ไปเปลี่ยนที่ไปเปลี่ยนบรรยากาศหรือเปล่า
เปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่ใช่ ก็ไปลองดูเพราะว่าก็ plan กันไปนานแล้วล่ะค่ะว่าปลายปีนี้แบบลองไปเล่นๆขำๆดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปนานไหมคะ พี่อันนี้ ไปกี่วันคะพี่นัท
ค่ะก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อันนี้สองคนหรือว่าเป็นแก๊งใหญ่คะพี่
ก็ไปกันหลายคนแต่นอนกันสองคนค่ะ <laughs> จะได้ดูสวีทขึ้นมานิดนึงได้ดูสวีทขึ้นมาหน่อยนึง
อันนี้ต้องเคลียร์งานนานเลยไหมคะพี่นัท
ไม่เคลียร์เท่าไหร่ค่ะเพราะว่าก็รู้ล่วงหน้าว่าช่วงเดือนประมาณพฤศจิกาจะว่างช่วงไหนก็ล็อกไว้ค่ะพอดีมีน้องพี่ๆน้องสาวคุณอ้ำเขายังไม่เคยไปก็เป็นครั้งแรกที่เขาจะได้ไปไม่ทำไมดูเวียนหัวไงอ๋อ
หรือว่าบรรยากาศเมืองไทยไม่เอื้ออำนวยเผื่อแบบอากาศต่างประเทศมันหนาว
ไม่หรอกค่ะ ก็ลองดูสองที่สามที่ไปเรื่อยๆค่ะ
คิดว่ามีผลไหมฮะสถานที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจริงๆก็ถามแอฟนะแอฟเขาก็บอกว่าที่เขาไปเที่ยวที่เขาไปเที่ยวต่างประเทศกันนะคะแล้วเขากลับมางานแต่งนัดน่ะก็น่าจะแบบช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขา happy แบบผ่อนคลายก็น่าจะแบบง่ายง่ายง่ายหน่อยหรือเปล่าไม่รู้
พี่นัทครับ
พี่นัทค่ะก่อนหน้านี้มีข่าวแบบไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบ
ค่ะ
เขย่าขาเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะเคลียร์กันหรือยัง
ก็ไม่ได้เคลียร์อะไรนะนัทก็ว่าแบบจริงๆนัทอยากจะบอกว่าประเด็นเรื่องเนี้ยเรื่องแบบเขย่าขาเตียง มีมือที่สามหรือว่ามันก็จะมีประเด็นอื่นอีกนะคะอย่างเช่นประเด็นแบบอ้ำมีการวิพากษ์วิจารณ์ต่ออีกอะมันมีประเด็นขึ้นมาอีกเยอะอาจจะแบบคุณอ้ำไม่ใช่ผู้ชายแท้บ้างนัทอยากสร้างกระแสมีการสร้างกระแสละครหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีหลากหลายประเด็นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นัทขออนุญาตแบบไม่ขอตอบสักเรื่องแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนัทว่าเรื่องของวันเวลาเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่าเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยนัทว่าให้ทุกคนเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนาะถ้าเกิดนัทตอบว่าอันนั้นใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก็มันยังไงก็ไม่จบก็ต้องวิจารณ์กันต่ออีกนัทว่าเนาะให้แบบเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วเราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันดีกว่า
พี่นัทครับด้วยความที่เหมือนประมาณว่าพี่นัทโพสต์ในอินสตาแกรมมันดูเหมือนตัดพ้อมันก็เลยคนแบบมองว่า ทำให้ชีวิตคู่เรามันมีปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆนะนัทว่าในเรื่องที่ข้อความมันนัทลงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะจริงๆนัทก็ลงเรื่อยๆของท่านพุทธทาสมันก็เป็นเหมือนแบบแอนก็ลงอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของการที่เราอยากจะแบบแชร์อะไรดีๆให้คนได้อ่านกันนะคะส่วนในเรื่องปัญหาชีวิตคู่นัทบอกได้เลยว่าทุกคู่มีปัญหาทั้งนั้นถ้าไม่มีปัญหานี่ไม่ใช่ชีวิตคู่เพราะว่าเส้นทางมันก็ต้องมีสะดุดมีอะไรกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาค่ะนัทว่ามันเป็นศิลปะในการดำเนินชีวิตนะยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามองเป็นเรื่องจริงๆมันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นเรื่องปกติว่าคนเรามันต้องมีแบบ เรื่องแบบที่จะต้องแบบมีจูนกันมีอะไรกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาหรือแบบ การสะดุดกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
ไม่เกี่ยวกับมือที่สามเหมือนเบลล่าที่ตกเป็นข่าวใช่ไหมครับ
อันนี้นัทก็ไม่ขอตอบเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันหลายประเด็นรวมๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนัทก็แบบขออนุญาตไม่ตอบสักเรื่องเพราะว่า ให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่าการที่นัทมานั่งตอบ
ตอนนี้ถือว่าสบายใจเคลียร์แล้วทุกอย่างนะสำหรับพี่นัทเอง
ค่ะก็ มันก็เคลียร์นะเพราะว่าจริงๆมันพอถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปใช่ไหมคะวันเวลาผ่านไปก็จริงๆนะก็อยากจะบอกว่าปัจจุบันนัทก็มีชีวิตที่ happy นะคะก็ใช้ชีวิตที่แบบว่า มันเป็นแบบมันเป็นครอบครัวมันเป็น family ขึ้นนะคะมันก็เป็นการใช้ชีวิตคู่เราก็มีความสุขณเวลานี้เราก็ happy แล้วเราก็ใช้การดำเนินชีวิตแบบปัจจุบันให้ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราไปเครียดกับอดีตไปพะวงกับอนาคตมากเดี๋ยวมันก็เป็นปัญหาที่แบบ ที่เราจะทำให้เราไม่จบสิ้นเราก็อยู่กับปัจจุบันแล้วใช้ชีวิตให้ดีดีกว่า
อย่างล่าสุดละครทางทีมีโอกาสได้ดูไหมคะ
หลังจากที่
ยังไม่เห็นนะยังไม่ได้ดูเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าก็ยุ่งๆแล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูละครเลยจริงๆละครคุณอ้ำหลายๆเรื่องเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ดูแบบปะติดปะต่อนะคะส่วนใหญ่จะแบบมาดูย้อนหลังมั่งจะมีขุนศึกกับที่ได้ดูแบบกันแบบด้วยกันดูกันแบบต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้าเกิดมีโอกาสคงได้ดูค่ะ
อย่างบางคนก็มี
แต่เรื่องนี้ถอดซะเยอะเลยครับ
อะไรนะ
ถอดเสื้อเยอะจังเลยเรื่องนี้ ห่วงไหมครับ
ก็ช่วงร้อนมั้งหรือไม่ก็ช่วงแบบว่ามีกล้ามนิดนึงส่วนใหญ่ผู้ชายก็น่าจะมีน้องอีกคนนึงอ่ะน้องเด่นใช่ไหมคะเด่นคุณเขาก็ ขยายกล้ามกันอยู่ <laughs> เป็นช่วงนัทว่าก็เป็นคืนกำไรให้คนดูนิดนึงว่าได้เห็นอะไร แบบว่ากล้ามปู
ไม่ห่วงใช่ไหม
<laughs> มีปูหลาย ไม่ห่วงค่ะก็เนาะเขาทำงานเป็นเขาเรียกว่าเราดูเพื่อความบันเทิงค่ะ
หลังจากที่มีข่าวอย่างเงี้ยครับเราได้มีการปรับจูนอะไรกันไหมครับทั้งตัวพี่อ้ำอะไรอย่างเงี้ยปรับจูนกันไหมครับเพื่อให้แบบมันดีขึ้นกว่าเดิม
จริงๆเราก็ปรับกันอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะคะตั้งแต่อันนี้คบกันมา5 ปีกว่าแล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับมันปรับกันไปเรื่อยๆอยู่แล้วพอมันมีอะไรขึ้นมานี้บางทีแบบ โอ้โหเขานอนดึกเรานอนไม่ดึกก็ต้องมาอะช่วยกันหน่อยนะว่ายังไงคือชีวิตคู่มันเป็นอะไรที่ละเอียดเยอะรายละเอียดพอมันมาแต่งจริงๆแล้วมัน ก็มีอะไรแบบให้คนคาดหวังคนเพ่งเล็งมากขึ้นมันก็จะดูค่อนข้างที่จะแบบ ใช้ความระมัดระวังเหมือนกันในการที่จะทำอะไรแต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตที่เป็นธรรมชาติปกติด้วยแล้วก็มองให้เป็นเรื่องของชีวิตคู่มันก็ต้อง มีปรับกันทุกคู่อยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าเรื่องอะไรมันมากน้อยแค่ไหนก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าณเวลานี้ของนั้นก็มีความสุขดีค่ะ
ไม่มีทะเลาะกันแบบ
อยากจะใช้คำว่าทะเลาะกันเลยนะนัทว่ามันเป็นเรื่องของการคุยกันมากกว่าแล้วก็อันนี้มันมีประเด็นอย่างนี้ขึ้นมาเอายังไงอ่ะแล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบ ให้ดำเนินต่อไปด้วยความแบบธรรมชาติปกติ
พี่นัท
ค่ะ
มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ไหมคะข่าวที่ออก
ก็คือข่าวมันมีหลายประเด็นนะอย่างที่บอกอะค่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ โทษค่ะ
ไม่เลยครับ
คือข่าวมันก็มีหลายประเด็นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนัทเองอะนัทค่อนข้างที่จะผ่านเจออะไรมาเยอะเพราะฉะนั้นไม่ได้ไปแบบว่าไปโฟกัสเรื่องข่าวแต่ว่าจริงๆเราโฟกัสด้วยตัวของเราเองมากกว่าว่าเรารับมือยังไงแล้วเราก็มีความสุขในการใช้ชีวิตแล้วเราใช้สติในการดำเนินชีวิตมันก็โอเคค่ะ
อย่างด้วยความที่พี่อ้ำเขามีข่าวกับพี่เบลล่าแล้วพอมีละครด้วยกันตอนนี้หลายคนก็จะบอกว่าพี่นัทจะกล้าดูละครเรื่องนี้ไหมเพราะในฉากในเรื่องนี้เขาจะต้องแบบใกล้ชิดกันตลอด ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะในเรื่องของงานนะคะเพราะถ้าเกิดเขาทำงานออกมาน่าเชื่อว่าทุกคนตั้งใจอยากให้งานออกมาดีอยู่แล้วเรามองในเรื่องของงานนะคะภาพมันจะออกมาเป็นยังไงมันก็เป็นเรื่องของผลงานละครเรื่องนึงจบแล้วก็โอเคตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงที่กำลัง on air อยู่เท่านั้นเองก็เลยคิดว่าเราก็ใช้ชีวิตแบบปกติสบายๆ
ถ้ามีโอกาสก็จะดูใช่ไหมคะ
มีโอกาสก็ดูค่ะ